ผมขออนุญาตกราบเรียนถามถึงเรื่องของกิจที่มีต่ออริยสัจสี่นะครับ อยากจะเรียนถามอย่างนี้ว่า กิจในอริยสัจสี่ที่มีอยู่ทั้งหมด4ข้อคือกิจกำหนดรู้กิจละ กิจทำให้แจ้งและกิจเจริญ หมายความว่าเราจะต้องทำกิจทั้งสี่นี้ให้ครบทั้งสี่กิจหรือเปล่าครับ ผมเคยได้ยินบางท่านอาจารย์ท่านได้สอนว่า ให้ทำกิจกำหนดรู้อย่างเดียวก็ถือว่าครบถ้วนเพียงพอแล้ว เพราะว่าเมื่อทำกิจในการกำหนดรู้ ต่อไปก็จะเกิดการละทำให้แจ้งแล้วก็ไปถึงมรรคเอง ในข้อแรกนี้ผมขอเรียนถามเท่านี้ก่อนครับ
เลยพออันนี้เป็นเทคนิคการสอนของพระอาจารย์ ความจริงมันอยู่ในมรรคปฏิบัติภาวนาอย่างเดียว คือ ทุกข์เรากำหนดรู้ เวลาเราไปกำหนดรู้นะก็คือเราอยู่ในข้อมรรคนะ คือปฏิบัตินะมันอยู่ในข้อเดียวคือข้อมรรคข้อที่สี่ ก็ข้อที่สี่เป็นข้อปฏิบัติได้การปฏิบัติลงมือทำก็คือข้อสี่ นะไอ้ข้ออื่นมันไม่เป็นการปฏิบัติหรอก พอเราปฏิบัติในข้อสี่เนี่ยเราก็กำหนดรู้ทุกข์ เราก็กำจัดสมุทัย เราก็ประจักษ์แจ้งนิโรธ พร้อมไปเอง แต่สิ่งที่เราทำคือเราทำอยู่ในข้อสี่ข้อมรรคหรือไตรสิกขา แต่เราพูดตามแนวอริยสัจก็คือเราปฏิบัติตามมรรค เพราะนั้นท่านจึงใช้ การปฏิบัติก็อยู่ที่มรรคอันเดียว เมื่อท่านปฏิบัติไปตามมรรคและอันอื่นมันมาตามกันหมด บอกว่าไปกำหนดรู้ทุกข์ที่จริงก็คือปฏิบัติอยู่ในมรรคนั่นแหละ เรากำหนดรู้ทุกข์อ่ะ คือเราปฏิบัติอยู่ในมรรคนั่นแหละ ด้วยการปฏิบัติตามมรรคก็คือเจริญปัญญา เมื่อเจริญปัญญาถูกต้องไอ้ปัญญานั้นมันก็รู้ทุกข์นะสิใช่ไหมเลยว่ามันก็ได้มาในตัวเนี่ย คือท่านบอกเพื่อให้จับจุดให้ถูกว่าหน้าที่แต่ละข้ออันไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำหน้าที่อย่างไร แต่เวลาเราปฏิบัติเพื่อให้เกิดหน้าที่นั้นเนี่ยเราทำที่ข้อที่สี่ ท่านจึงบอกว่าภาเวตัพพัง ข้อสี่ ก็คือต้องปฏิบัติเพราะนั้นท่านอธิบายท่านก็จะอธิบายอย่างเงี้ยก็ปฏิบัติไปสิ ปฏิบัติตามมรรคแล้วคุณก็จะได้กำหนดรู้ทุกข์แล้วคุณก็จะละสมุทัยแล้วคุณก็จะบรรลุประจักษ์แจ้งนิโรธไปด้วยพร้อมกัน มันไปเองหมดเลยกระบวนการทั้งหมดมันไปขณะเดียวกันมันไม่ใช่แยกกันนะ คือถ้ามันทำถูกเนี่ย ในขณะเดียวกันที่ทำในมรรคเนี่ยมันได้สี่ข้อ ถ้ามันไปแยกกันก็ยุ่งกันสิใช่ไหมก็กลายไปว่าจะต้องไปทำอันนี้ทีทำโน้นที มันเป็นเรื่องเดียวกันนะแต่ท่านแยกเพื่อจะให้เราเนี่ย มีความชัดเจน การวิเคราะห์นี่ไม่ใช่เป็นแยกส่วน แล้วก็แยกกันไปเลย แต่แยกเพื่อให้เกิดความชัดเจน แล้วจะได้ปฏิบัติด้วยความจะแจ้ง ตระหนักรู้อยู่ในใจ และเวลาปฏิบัติจริงก็ทำตามกระบวนการก็คือเจริญมรรค ก็คือไตรสิกขานั่นแหละปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา โดยเฉพาะไอ้ตัวปัญญาจะเป็นตัวกำกับตลอด พอได้แล้วนั่นเลยพอว่าตัวเนี้ยก็ตกลงว่าอยู่ในข้อมรรคนี่แหละ แต่ทีนี้ที่พูดไปเมื่อกี้นะเป็นการพูดแบบกว้างๆที่จริงคำถามนั้นมีแง่ที่น่าพิจารณาอีกเกี่ยวกับถ้อยคำด้วย คือคำว่า กำหนดรู้ทุกข์เนี่ย เมื่อใช้ในการปฏิบัติเนี่ย ต้องระวัง ไม่เอามาสับสนกับเรื่องของคำว่ากำหนดรู้ทุกข์ ในคำว่าปริญญาซึ่งเป็นกิจในอริยสัจข้อที่หนึ่ง คือพระอาจารย์เวลาท่านสอนว่ากำหนดรู้ทุกข์ โดยทั่วไปเนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิบัติในเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งมันเป็นเรื่องของ มรรคโดยตรงเลย คือเป็นการปฏิบัติเป็นการเจริญภาวนาไม่ใช่เรื่องของปริญญาในทุกนี้ แต่เป็นเรื่องของมรรคแท้ๆแต่คำว่ากำหนดรู้ในที่นี้ เป็นคำในภาษาไทยที่สื่อความหมายไปยังภาษาบาลี โดยไม่ใช่หมายถึงปริญญา แต่เป็น คำแปลของคำว่าสติสัมปชัญญะนั่นเอง สติกำหนดสัมปชัญญะรู้ ก็เรียกว่ากำหนดรู้กำหนดรู้ทุกข์ในที่นั้น ทุกข์บางทีก็จำเพาะก็คือทุกขเวทนาเท่านั้นเอง ก็หมายความอย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็กำหนดรู้ทุกข์ ถ้าสุขก็กำหนดรู้สุข กำหนดรู้อทุกขมสุข ที่ไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆอันนี้เป็นเรื่องของการกำหนดรู้เวทนาเป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะ อันนั้นเป็นเรื่องของการปฏิบัติสติปัฏฐานเป็นเรื่องของมรรคแท้ๆ และนั่นแหละก็จะอยู่ในกระบวนการปฏิบัติโดยตรง ซึ่งเมื่อเราปฏิบัติไปแล้ว อย่างที่บอกเมื่อกี้นั่นแหละ ด้วยการปฏิบัติตามมรรค ก็จะมีความก้าวหน้าในการปริญญาทุกข์ปหานะสมุทัย สัจฉิกิริยานิโรธในขณะที่ภาวนา ของมรรคหรือมรรคภาวนาก็เจริญก้าวหน้าไปด้วย หรือเป็นตัวที่ดำเนินไปโดยตรงแล้วก็ทำให้ตัวอื่นก็ ก้าวหน้าไปด้วยกันอย่างที่พูดไปแล้ว ก็เอาเป็นว่าพูดสั้นๆอย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นการทำให้กระจ่างชัดอีกทีหนึ่งแยกแยะว่าที่พระอาจารย์ที่สอนที่ว่ากำหนดรู้ทุกข์อะไรเนี่ย ในที่นี้ต้องแยกให้ชัดว่าโดยปกติแล้วมันเป็นเรื่องของปัญหาภาษาไทย ที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนว่ากำหนดรู้ในที่นี้ไม่ใช่ปริญญา ไม่ใช่เรื่องของหน้าที่หรือกิจในอริยสัจแต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติในสติปัฏฐาน ข้อเวทนานุปัสสนาโดยที่คำว่ากำหนดรู้นั้นหมายถึงสติสัมปชัญญะ และทุกข์ในที่นี้ก็หมายถึงทุกขเวทนา ก็เลยกลายเป็นว่ามีสติกำหนด สัมปชัญญะรู้ ต่อทุกขเวทนานั้น ก็ตอบแค่นี้ก็เพียงพอ ขอเจริญพร
ขออนุญาตกราบเรียนถามอีกข้อหนึ่งครับ ผมสนใจในหัวข้อกัตยาน ที่ว่าทำกิจในอริยสัจได้แล้ว จะหมายความว่าอย่างไรครับ เราจะสังเกตว่ามีอะไรเป็นเครื่องหมายให้ทราบว่าการปฏิบัติในอริยสัจสี่นั้นเนี่ยเราปฏิบัติสำเร็จจนเป็นกัตยานแล้วขอกราบเรียนถามครับ
ก็เนี่ยก็ถ้าเอาง่ายๆตอบแบบง่ายก็กำปั้นทุบดิน ใช่ไหมก็กำหนดรู้ทุกข์เราก็รู้แล้วรู้เท่าทันเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าเป็นยังไงเนี่ยซึ่งโยมก็จะรู้เป็นขั้นๆไปอย่างนักเรียนอภิธรรมก็จะรู้ว่ารูปนามเป็นยังไงใช่ไหมกำหนดแยกได้เป็นนามรูปะได้ญาณขั้นนี้เป็นนามรูปะปริเฉทญาณให้แยกรูปแยกนามได้เลยไปว่าเป็นขั้นๆไปเลยเนี่ยก็คือ เวลาเอาจริงนี่ถ้ามาว่าไปตามขั้นเนี่ยก็ไปแยกญาณละเอียดไปอีกเช่นวิปัสสนาญาณ9โสรสญาณญาณ16แล้วก็ไปแยกไปทีละขั้น เช่นนามรูปปริเฉทญาณที่เรารู้เข้าใจดีหรือยังก็กลายเป็นต้องไปสอบแต่ละขั้นไปเลย อย่างนามรูปปริเฉทญาณนี่ก็อยู่ในปริญญานี่ใช่ไหมนี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองเอาง่ายๆก็คือกำปั้นทุบดินที่ว่าเมื่อกี้ก็คือดูว่าเอาเรื่องรูปธรรมนามธรรมหรือเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยเรารู้เข้าใจเท่าทันดีแล้วหรือ แล้วก็ สมุทัยนี่ อันนี้เป็นเรื่องประจักษ์แจ้งกับตนเอง ว่าเรากำจัด กิเลสได้จริงหรือยัง ว่ากำจัดเมื่อกี้บอกว่าอวิชชาเพราะตัณหาอันนั้นอาจจะลึกไป เราก็เอาง่ายๆโลภะโทสะโมหะมีวิธีตรวจสอบง่ายๆก็ดูสิในใจเรายังมีโลภะโทสะโมหะไหม ถ้าเรายังมีอยู่ก็แสดงว่าเรายังทำหน้าที่ไม่เสร็จใช่ไหมโยม ก็ง่ายๆนี่แหละดูเห็นประจักษ์กับตนเองเลย โกรธเรายังมีไหม โลภะเรายังมีไหมโมหะเรายังมีไหมถ้ายังมีก็แปลว่ายังทำหน้าที่ไม่เสร็จ แล้วก็ประจักษ์แจ้งผล จิตใจเรา ไร้ทุกข์ไหม ไม่มีกิเลสนั่นก็ด้านนึงแหละดูจากปหานะนั่นก็ด้านหนึ่งแหละ แล้วก็ไม่มีความทุกข์จิตใจปลอดโปร่งโล่งเบาผ่องใส สงบเย็นเลยแต่อะไรเนี่ยเราได้ไหมบรรลุภาวะเช่นนี้ แต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปรอถึงขั้นสิ้นเชิงใช่ไหมอันนั้นถ้าเรียกว่าสิ้นเชิง เพียงว่าเราได้บรรลุผลแต่ละขั้นเนี่ยวันวันหนึ่งเรารู้จักทำใจให้มีปราโมทย์ ร่าเริงเบิกบานปลอดโปร่งผ่องใสบ้าง มีปีติมีปัสสัทธิบ้างมีใจสงบตั้งมั่นคงบ้างเราก็ได้ประจักษ์ผลบ้างแล้วเราก็บอกว่าเราได้ประจักษ์ในระดับหนึ่ง ยังไม่ถึงกับได้สิ้นเชิง ก็ยังดีนะคือเอาอย่างนี้ก็แปลว่าโยมพอจะวัดผลตัวเองได้อยู่ ก็วัดผลไป ในขั้นแต่ละระดับไป ก็อย่างง่ายๆเนี่ย พระพุทธเจ้าจะตรัสบ่อยมากปีที่แล้วอาตมาก็ย้ำเนี่ยอยากจะให้โยมจำให้แม่นเลยธรรมะชุดที่เรียกว่าธรรมสมาธิห้าเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัส ถึงพระ หรือโยมก็ตามที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าปฏิบัติได้ผลแล้วจิตใจจะเกิดภาวะห้าอย่างเนี่ย หนึ่งปราโมทย์ จิตใจชาวพุทธจะเป็นอย่างนี้หนึ่งปราโมทย์ร่าเริงเบิกบาน สองปีติความอิ่มใจ ปลาบปลื้มใจ นะ แล้วก็ สามปัสสัทธิ ความสงบเย็นผ่อนคลาย อันเนี้ย ถ้าใครปฏิบัติได้อยู่ในโลกสมัยนี้สบายเพราะเขาเครียดกันจังเลยทีนี้คนที่เป็นชาวพุทธนี่จะไม่มีความเครียด มีข้อที่สามเนี่ยปัสสัทธิ พระพุทธเจ้าตรัสไว้คู่กันนะมันมีคู่ คือปัสสัทธินี่มันเป็นรูปนาม ถ้าเป็นคุณนามมันเป็นปัสสัทธะ และเจ้าปัสสัทธะเนี่ยมันตรงข้ามกับสารัตถะ สารัตถะแปลว่าเครียด ปัสสัทธะก็แปลว่าผ่อนคลาย สงบเย็นผ่อนคลาย นี้ ท่านพูดไว้ว่าคนเนี่ยถ้าเครียดจิตและกายก็จะเครียดด้วย ถ้าเครียดกายก็จิตจะพลอยเครียดด้วยไอ้ตัวเครียดเนี่ยเป็นตัวเชื่อม โยงระหว่างกายกับจิต เป็นจุดต่อเลยนะ ถ้าจิตเครียดกายจะเครียดด้วย กล้ามเนื้อเส้นประสาทอะไรต่ออะไรไปหมด ดังนั้น พอเราทำจิตให้ ปัสสัทธิผ่อนคลายเนี่ย กายก็จะผ่อนคลายด้วยนะ แล้วก็จะดีไปหมด เลือดลมก็จะเดินดีขึ้นอะไรอย่างนี้ตอนนองนี้ เราลงว่าคู่กันนะ บาลีพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยเวลาปฏิบัติเนี่ย สารัตถะกับปัสสัทธะ ถ้ายังปฏิบัติผิดอยู่หรือยังไม่ปฏิบัติยังไม่ได้ผลเนี่ยสารัตถะก็คือเครียด พอปฏิบัติถูกก็ปัสสัทธะเลยผ่อนคลาย ก็เอาแล้วนะหนึ่งปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานใจ สองปีติอิ่มใจ ปลื้มใจ สามปัสสัทธิผ่อนคลายสงบเย็นกายใจ แล้วก็สี่ สุข พอปัสสัทธิมาแล้วผ่อนคลายทีนี้ก็สุข ฉ่ำชื่นรื่นใจ สุขก็ฉ่ำชื่นรื่นใจไม่มีอะไรติดขัดไม่มีอะไรบีบคั้นไม่มีอะไรกดดันคับข้อง สุขแปลว่าคล่องสะดวก ฉ่ำชื่นรื่นใจ แล้วต่อจากนั้นก็สมาธิ สมาธิก็จิตตั้งมั่นสงบไม่มีอะไรรบกวน ไม่มีอะไรรบกวนและคลายเคืองจิตใจ เป็นจิตใจที่อะไรอะไรรบกวนไม่ได้ อยู่ตัวของมัน ภาวะที่จิตอยู่ตัวไม่มีอะไรรบกวนนี่เรียกว่าสมาธิ แล้วจิตนั้นอยู่กับสิ่งที่ต้องการได้ตามต้องการ หมายความว่าเราต้องการจะให้จิต พิจารณาอะไรอยู่กับเรื่องอะไรก็อยู่กับเรื่องนั้น ถ้าอยู่ได้ก็สมาธิอยู่ละ อยู่ได้ตามต้องการอีกแสดงว่าสมาธิแข็ง ถ้าเก่งจริงก็ต้องอยู่กับสิ่งที่ต้องการได้ตามต้องการ เนี่ยสมาธิที่เชี่ยวชาญ ทีนี้พอสมาธิดีจิตก็จะเป็นกรรมนียะ เหมาะกับการใช้งานตอนนี้จะเอาปัญญามาพิจารณาอะไรก็ง่ายเลย เหมือนกับน้ำที่ใส นิ่งสงบ ไม่มีตะกอนที่เที่ยวฟุ้งเที่ยวคลุ้งเที่ยวว่อนไปว่อนมาไปบังโน่นบังนี่ ไอ้พวกฝุ่นละออง ตกตะกอนนอนก้นหมดน้ำใสไม่มีอะไรบัง เพราะนั้นก็มองเห็นชัดปัญญาก็อาศัยจิตที่เป็นสมาธินี้พิจารณาอะไรก็มองเห็นชัดเจน ตกลงว่าเนี่ยจิตที่ดีต้องมีห้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสบ่อยมากธรรมะชุดนี้ท่านเรียกว่าธรรมสมาธิ คือสมาธิเนี่ยโยมต้องแยกเป็นสองอย่าง เป็นธรรมสมาธิกับจิตตสมาธิ ธรรมสมาธิก็ห้าอย่างนี้ หมายความว่าไอ้ธรรมะห้าอย่างเนี่ยมัน เข้ามาบรรจบ ประสานกันมั่นแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดจิตตสมาธิ ก็คือข้อสุดท้ายของห้าอย่างนี้ เอาละโยมทวนอีกทีปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ แค่ข้อปราโมทย์ข้อเดียวก็ประเสริฐเลิศแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในคาถาธรรมบทเนี่ยตรัสตั้งกี่แห่ง ปาโมชพหุโลภิกขุทุกขัดสันตังกริสติ ภิกษุผู้มากได้ปราโมทจักทำทุกข์ให้หมดสิ้นไปว่างั้นนะ เพราะนั้น ชาวพุทธที่มีจิตใจปราโมทอยู่เสมอเนี่ย เดินทางเข้าสู่ วิถีแห่งพระนิพพานแหละ อีกแห่งหนึ่งก็ตรัสคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ลงท้ายว่าสังขารูปัสมังสุขขัง ก็คือว่าผู้ที่มากได้ปราโมทนี่จะได้บรรลุ ความสุขที่ปราศจากการปรุงแต่ง ที่ระงับสังขาร ก็คือบรรลุนิพพานนั่นเอง นั้นโยมจะต้องทำจิตให้ปราโมทย์อยู่เสมอ อ้าวนี่เป็นบทพิสูจน์เบื้องต้นนะ ห้าอย่างเนี่ยจำให้แม่นเลยพระพุทธเจ้าตรัสเวลาใครปฏิบัติธรรมไป แม้แต่ฟังธรรมะของพระองค์พอฟังไปแล้วปฏิบัติถูกพิจารณาเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ ผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาเนี่ย มีแต่ทุกข์จะหมดไป สุขมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าทุกข์นะท่านให้เรารู้ทันเท่านั้นนะหน้าที่ต่อทุกข์นะ ใครจะไปเข้าถึงอริยสัจข้อหนึ่งเป็นทุกข์แล้วก็ยุ่งเลยใช่ไหมผิดทำผิดหน้าที่ หน้าที่ต่ออริยสัจเนี่ยไม่ค่อยพูดกันทำให้ปฏิบัติผิด ชัดแล้ว บอกทุกขังปริญญายังจำไว้เลยทุกนี้ต้องปริญญาต้องรู้เท่าทันมัน เอาแล้วนะเลยพอก็แปลว่าธรรมสมาธิห้าประการเนี่ยเป็นธรรมะสำคัญต้องยกกันขึ้นมาเน้น แล้วก็ปรับสภาพจิตของเราให้พร้อมพอธรรมสมาธิมาแล้วจิตสมาธิเกิดพอจิตสมาธิเกิดก็น้อมจิต ที่เป็นสมาธินี้ไปใช้ในทางปัญญาก็เจริญวิปัสสนาก็ก้าวหน้าไปเกิดวิชาถึงวิมุตตินั่นแหละบรรลุผล วันนี้พูดมาก็เลยจะเพลแล้ว ทีนี้ก็อยากจะฝากโยมอีกนิดหนึ่ง คือการปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ย มีอยู่อันหนึ่งที่น่าสังเกต คือไม่ว่าเรื่องที่เราถือว่าดีหรือร้ายเนี่ยอยู่ที่การปฏิบัติต่อมัน เรื่องร้ายปฏิบัติต่อมันให้ถูกก็กลายเป็นดี ใช่ไหมเป็นประโยชน์ เรื่องดีถ้าปฏิบัติต่อมันผิดก็กลายเป็นเรื่องร้ายเพราะนั้น จะไปติดว่ามันดีแล้วเราไป ยึดว่าดีนี่บางทีกลายเป็นร้ายไปเลย ยกตัวอย่างง่ายๆนิวรณ์นี่เป็นกิเลสที่ร้ายมากใช่ไหมนิวรณ์ รู้จักใช่ไหมเลยว่านิวรณ์ห้านะ อ้าวนิวรณ์ห้านี่ ถ้าเราเอามันมาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา พูดให้แคบเข้าไปจำเพาะเจาะจงก็คือเป็นอารมณ์ของสติปัฏฐาน พูดให้จำเพาะลงไปอีกก็คือเป็นอารมณ์ของธรรมานุปัสสนานะในธรรมานุปัสสนาเนี่ยไอ้เจ้านิวรณ์นี่มันเกิดขึ้นมาก็พิจารณาดูมันเลยตามดูมัน มันตัวร้ายแท้ๆเนี่ย พอธรรมานุปัสสนาไปตามดูมันมันกลายเป็นดีไปเลยกลายเป็นว่าทำให้เกิดปัญญา กลายเป็นเครื่องทำให้เกิดความเจริญในการปฏิบัติดีไม่ดีก็เลยบรรลุธรรมไปเลยด้วยการดูนิวรณ์นี่แหละ อันนั้นก็เลยไอ้เจ้าตัวร้ายนี่ก็เป็นประโยชน์เห็นไหมเราใช้ประโยชน์ได้เท่านั้นแหละมันจะดีจะร้ายนี่เอามาใช้ประโยชน์ได้ เอาละเลยพอนี่ตัวร้ายนะเอามาใช้แม้กระทั่งในสติปัฏฐานในธรรมานุปัสสนา ก็ไม่ว่าอะไรละใช้ได้หมด ทีนี้ไอ้ทางดีนะถ้าเราปฏิบัติผิดมันก็ร้ายหมดนะ อย่างเราปฏิบัติไปแม้แต่บรรลุธรรม อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เอาง่ายๆเลยในพระสูตรหนึ่งเรียกว่า สัพปุริสสูตรเรียกสั้นๆก็คือสูตรที่ว่าด้วยสัตบุรุษอสัตบุรุษ ก็บุคคลหรือพระภิกษุเนี่ย ได้เจริญสมาธิเก่งได้ฌาน หรือเป็นนักเทศน์เป็นธรรมกถึกเอก หรือเป็นพหูสูตรมีความรู้ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เกิดความลำพองตัวเองขึ้นมาว่าโอ้เรานี่เก่งนะปฏิบัติสมาธิได้คนอื่นสู้เราไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสเธอเป็นอสัตบุรุษ เสียทันทีเลยใช่ไหมเลยบอกเนี่ย นี่แหละสิ่งที่ดีก็กลายเป็นร้ายไป ปฏิบัติต่อมันผิด หรือว่า พระภิกษุหรือว่าโยมก็ตามปฏิบัติธรรมไปได้บรรลุโสดาปัตติผลนะขนาดนั้นนะขนาดได้อริยมรรคอริยผลนะได้บรรลุโสดาแล้ว เกิดความพอใจพระพุทธเจ้าใช้คำว่าภิกษุนั้นสันโดษอันนี้ใช้ตามบาลีเนี่ยข้อเสียของคนอ่านพระไตรปิฎกแปลเนี่ย แพ้คนรู้บาลี คือไปอ่านแล้วไม่รู้ว่าศัพท์ของท่านคืออะไร จะอาจจะไปเจอในนั้นก็ แปลมาเป็นพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยก็แปลว่า พอใจหรือยินดีอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าศัพท์อะไรแต่ไปดูบาลีนี่ท่านบอกเลยภิกษุสันโดษแล้ว ภิกษุสันโดษพอใจ ว่าเรานี่ได้บรรลุธรรมถึงขั้นนี้แล้ว พอสันโดษพอใจเท่านี้แหละ พระพุทธเจ้าตรัสเธอประมาทวิหารเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทแล้วงั้นนะ นี่โดนประนามเลยนะ แค่เนี้ย ก็ไม่เห็นทำอะไรเสียเลยใช่ไหมเลยบอล ก็แค่ยินดีพอใจสันโดษในธรรมที่บรรลุแล้วเท่านั้นแหละ พระพุทธเจ้าทรงติเตียนทันทีเลย เฉยเลยเพราะว่าคนที่ไปพอใจว่าตนได้บรรลุธรรมขั้นไหนก็ตามเนี่ยพอพอใจขึ้นมาเนี่ยจะเฉย พระพุทธเจ้าบอกตราบใดที่ยังไม่บรรลุ อาสวัคยังความสิ้นไปแห่งอาสวะแล้วอย่าได้นอนใจเป็นอันขาด ในคาถาธรรมบทก็มี จะได้บรรลุธรรมแค่ไหนจะได้ฌานได้อะไรได้ความสุขที่เกิดจากเนกขัมมะอะไรต่ออะไรก็ถึงขั้นไหนก็ตามเนี่ยเป็นอนาคามีอะไรก็แล้วแต่ตราบใดที่ยังไม่ถึงอาสวัคไขยอย่าได้ถึงความนอนใจพระพุทธเจ้าตรัสว่างั้น นั้นปฏิบัติไป ถ้าหากว่าไปพอใจสันโดษขึ้นมาในท่านเรียกว่าสันโดษในกุศลธรรมนะ สันโดษในกุศลธรรมนะผิดนะ ถ้าสันโดษในวัตถุเสพบริโภคถูกต้อง ถ้าสันโดษในกุศลธรรมละผิดเลย ทีนี้ในกรณีนี้ก็คือพระภิกษุนั้นไปสันโดษในธรรมที่ได้บรรลุพระพุทธเจ้าบอกเธอประมาทวิหารเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาท เตือนให้เร่งรัดปฏิบัติต่อไปเพียรพยายาม เนี่ยแค่นี้เห็นว่าคือสิ่งที่ดีนี่ปฏิบัติผิดต่อมันนิดเดียวก็เสียแล้วใช่ไหม หรือความสุขเนี่ยเราได้สุข เราปฏิบัติไปได้สุข ที่ดีขึ้นประณีตขึ้น เราไปติดสุขนั้นปั๊บ เสียทันทีเลยไปติดสุขก็เท่านั้นแหละ ก็เกิดความประมาทเกิดโกสัจฉะอะไรขึ้นมา ติดสมาธิติดอะไรก็เสียหมดทั้งนั้นแหละ มัวเมาในปัญญาก็ผิดอีกใช่ไหมเลยก็กลายเป็นคนผ่านไปเลยเป็นอสัพบุรุษ ไม่ได้ทั้งนั้นก็คือหมายความว่าเราจะต้องตรวจสอบตัวเองอยู่เรื่อย อันนี้ก็เป็นเครื่องที่จะให้เรารู้จักใช้ประโยชน์หลักการนี้คือปฏิบัติ ใช้ไม่ว่าดีว่าร้ายให้เป็นใช้เป็นประโยชน์ท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการนั่นเอง ไม่ว่ามันจะดีจะร้ายใช้มันให้เป็นประโยชน์ได้หมดหนึ่งหาความจริงจากมันให้ได้หาความรู้จากมันให้ได้ สองหาประโยชน์จากมันให้ได้นี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ไม่ว่าดีว่าร้ายฉันต้องหาทาง หาความรู้จริงและหาทางใช้ประโยชน์ให้ได้ แล้วไม่มีเสีย ดังนั้นก็บอกว่า ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้ายแล้วจะได้หมดทุกอย่าง แต่ถ้าหากว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้ายก็ตามแม้แต่ดีมากปฏิบัติแต่มันผิดก็เสียอีกแหละเสียหมด อันนั้นก็เป็นคติสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ทำให้เราเนี่ยใช้หลักความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าจึงเน้นเรื่องไม่ประมาท นี่ก็คือไม่ประมาท และไม่ประมาทก็ใช้โยนิโสมนสิการอยู่เรื่อยโยนิโสมนสิการก็ทำให้เราสามารถ ใช้ประโยชน์จากทุกอย่างแล้วก็หาความรู้ได้จากทุกอย่างเจริญพัฒนาต่อไป วันนี้ก็ได้พูดกับโยมมา มากแล้วก็ไม่เห็นโยมถามอะไรเลย มีอะไรมั้งไหมเลยบอล ก็พอดีแล้วเวลาก็ เลยเพนไปนิดหน่อย ก็ในเรา7 นาทีแล้ว เป็นอันว่าท่านอาจารย์ ระวีท่านจะมาตอนบ่าย อ๋อตกลงไม่มาก็ฝาก อนุโมทนาท่านด้วยกโมทนาท่าน ที่มาสนับสนุนโครงการนี้ ญาติโยมได้ปฏิบัติกันก็ถือว่า เป็นผู้ปฏิบัติเองและชวนให้ผู้อื่นปฏิบัติด้วย ทั้งปฏิบัติเองและชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติเนี่ย ท่านถือว่าเป็นการที่ทำกุศลอย่างสูงนะ โยมทุกท่านก็เหมือนกันแหละก็ปฏิบัติเองและชวนกันปฏิบัติ เมื่อชวนกันปฏิบัติก็มีสามัคคี เมื่อเกิดความสามัคคีก็เกิดกำลังแข็งขันปฏิบัติก้าวหน้ายิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา เพราะนั้นอาตมาวันนี้ก็ได้มาพบกับโยม ชาวธรรมสถานและญาติมิตรที่ปฏิบัติธรรมก็อย่างที่กล่าวข้างต้นแล้วก็ อนุโมทนาทั้งศรัทธาและฉันทะพร้อมทั้ง คุณธรรมความดีอื่นๆ ที่เป็นผลจากการที่ได้ปฏิบัติ ก็หวังว่าโยมปฏิบัติแล้วก็ได้ประจักษ์แจ้ง ได้สัจฉิกิริยา ทำผลนั้นให้ประจักษ์แก่ตนเองไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็ผลในจิตใจ ที่เบิกบานผ่องใส คลายความเศร้าหมองขุ่นมัวลง มีจิตใจสงบ และนอกจากนั้นก็จะมีผลออกมาทางด้านศีลเอง เมื่อจิตใจดีแล้วสมาธิดีก็ ออกมาทางศีลทางการปฏิบัติกายวาจาก็พลอยดีสงบเย็นไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันและเกื้อกูลต่อกัน ทำให้สังคมของเรานี้อยู่กันร่มเย็นเป็นสุข ถ้าแผ่ขยายไปอย่างนี้ก็สังคมเราก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่าสันติภาพ แต่ก็คงไม่ใช่แค่สันติภาพเรามีสันติสุขทีเดียวแหละ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่โยมคิดว่าได้แน่ก็คือปัญญา และปัญญาตัวนี้จะมาเป็นตัวหนุนให้ จิตของเราก็จะพัฒนาก้าวหน้าไปศีลของเราก็จะพัฒนาก้าวหน้าไปก็คือไปด้วยกันทั้งหมดทั้งชุดนั่นแหละทั้งศีลสมาธิปัญญา วันนี้อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์และพุทธบริษัท ก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันจบครบ12ครั้ง ของคณะโยมผู้ปฏิบัติ ก็ได้ เจริญกุศลมาจนครบเวลาก็ถือว่าเป็นผู้มีความเพียรพยายามเข้มแข็ง แล้วก็ยังสืบต่ออย่างที่ว่าจากปีที่แล้ว ส่วนการข้างหน้าก็เป็นเรื่องที่ จะได้ตกลงกันดำเนินต่อไป แต่เฉพาะบัดนี้ก็ ขออนุโมทนาไว้แล้วก็ขอ ตั้งใจปรารถนาดีต่อกัน ความปรารถนาดีต่อกันที่เรียกว่าเป็นพร เกิดขึ้นมาแล้วก็ใจสบายก็คือทำให้ชวนกันให้เกิดกุศลนั่นเองอาตมาให้พรก็คือตั้งใจเป็นเมตตา ต่อญาติโยมและโยมก็เมื่อได้ตั้งใจ รับพรนั้นก็ทำใจให้เป็นกุศลไปด้วยให้แช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ก็ขอคุณพระรัตนตรัยอภิบาลอวยชัยให้ ทุกท่านเจริญด้วยจตุรพิธพร มีความร่มเย็นงอกงามในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสุข มีความเจริญงอกงามในชีวิตของตน ในครอบครัว ใน ชุมชนในหน่วยงานองค์กรต่างๆจนกระทั่งถึงสังคมส่วนรวมแล้วก็แผ่ความสงบร่มเย็นนี้ไปแก่ชาวโลกด้วย ให้โลกที่กำลัง มีปัญหา กันมากมายนี้ได้ผ่อนคลายลงบ้าง ก็จะเป็นแรงอย่างน้อยก็มาดุลกันไว้ก็ขอให้ อย่างน้อยในใจของทุกท่าน มีความสุขแล้วก็มีความสุขที่เป็นอิสระมากขึ้นมากขึ้นคือเป็นความสุขที่เป็นนิรามิตอิงอาศัยขึ้นต่ออามิตน้อยลงเป็นอิสระเป็นไทยแก่ตนมากขึ้นเป็นสุขที่แท้จริงก็จะเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอทุกท่านจงได้ประสบความสำเร็จ ในการปฏิบัติได้บรรลุผลอันดีงามดังที่กล่าวมานี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกเมื่อ เทอญ